อร่อยไหม อ่ะ ร้อนเหรอ อืม อืม อร่อยไหมลูก หนูชอบใช่ไหม
หนูปวดจังเลย
ค่ะสวยจังค่ะ ของหนูสวย
ปวดปวดอะไร
ไหน มิกกี้เมาส์ อร่อยไหม
จำ
อืม
พันพัน
ค่ะกินแล้วค่อยไปอาบน้ำลูก อืมกินแล้วหนูค่อยไปอาบน้ำ
ข้างใน ดูที่รถที่รถใจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์
รถ
รถมอเตอร์ไซค์ อืมหนูก็ใส่ข้าวมั่งสิลูกกินข้าวมั่ง
ที่
หม่ำข้าวด้วย
เคบาย
หนูเอาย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 ามาใส่ตรงนี้สิลูก
เค ไม่ใส่นี้
เออใส่ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันกับข้าวบูดนะคะลูก
ลง นี่ ดูที่ เย้ เย้
อ่ะ
เย้
อืมเก่งมาก อืมเก่งมากค่ะลูก อร่อยไหมคะ
มาไป เย็บเย้ เย้
<laughs> หนูชอบกินหนูชอบซดน้ำใช่ไหม หนูชอบซดน้ำ
วุด
อันนี้ใครทำคะลูกอันนี้ใครทำคะ
ดู
ยายใช่ไหม ยายทำใช่ไหมคะ ยายรัฐทำใช่ไหมลูก
หมู
ไม่ใช่หมูค่ะไก่
ไก่
ค่ะไก่ค่ะ
หมู
ไก่ค่ะลูกไม่ใช่หมู
หมู
ไม่ใช่หมูค่ะไก่เนี่ย
ไก่
ค่ะใช่
หมู
<laughs>
หมู
ค่ะค่ะ
รักเลย
ค่ะ
รักเลย
ค่ะ
แล้วก็
เยอะเลยใช่ไหมลูก
หัวจังเลย
อืม
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยลงไป
อืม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  เอา เออเดี๋ยวแม่ปอกก่อน เดี๋ยวร้อนนะคะอือหือเยี่ยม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 เก่งจังเลยหนูกินอันนี้มากไหมลูกผัดผงกะหรี่เอาไหม ไม่ชอบเหรอคะ
เอานี้
คุณชอบอันนี้อย่างเดียวเหรอชอบต้มยำอย่างเดียวเลยเหรอลูก อือหือเก่งมากเลย อือหือ ชอบกินแต่ต้มยำ
แม่
ค่ะ แต่กินข้าวเสร็จแล้วไปอาบน้ำนะลูกนะ รู้ไหมคะ อืมออมสินเก่งจังเลยออมสินชอบกินต้ม นี่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนั่งสวยๆสิคะลูก นั่งสวยๆสิคะเป็นผู้หญิงนั่งสวยๆสิคะลูก
แม่
ค่ะ เอาลูกอ่ะ อืมเก่งจังเลย ข้าวจะได้โต มัมสิคะลูกอ่ะซด อ่า อืมซดเลยลูกซดเลยไม่เอา หนูกินเลยหนูกินเองเลยลูกอืม อืมเยี่ยมไหมลูก อืม อร่อย
ดีนะแม่
กินน้ำใช่ไหมเดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวค่ะลูกใจเย็นเดี๋ยวค่ะลูกใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ เป็นไงลูก อืม อร่อย
แม่ จะได้สีอะไร
อะไรคะลูก
สีแล้ว
หืม
เจ็ด
เผ็ด เผ็ดนิดเดียวไม่ใช่พริกนิดเดียวนี่ไงพริกนิดเดียว
เห็นไหม
เผ็ดค่ะอันเนี้ยเผ็ดเยอะ
ผมเขียว
อืม
ผมเขียวแม่ ชี้หน่อย เอา
กินเลย
ชี้หน่อยนะเอามา ชี้หน่อยค่ะ อืม
เดี๋ยวแม่หยิบมา
อ่ะ อ่ะ แก
เก่งค่ะ
หนึ่ง สอง
เอาน้ำอีกเหรอคะ ไม่เอาละ
เอ็มเฮบอบ
ค่ะ ชื่ออะไรลูก เห็ดก็มีนะหนูเอาป่ะเห็ด
อืม
ไม่ชอบเหรอ
นายเจเนี่ย
หืม
นายเจเนี่ย
เอาออกลูก ผัก เก่งจัง
ไอเจเม
อร่อยค่ะ
หวานไหม
อร่อย
หวานไหม
ฮะ
หวาน
ไม่หวานค่ะลูกเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืมต้มยำ
เอานี้
อืมต้มยำ
บอลให้
ไม่ต้องป้อนแม่ไม่ต้องป้อนเห็นไหมหกเลย
อ้าม ก็
แม่ แม่กินได้หนูไม่ต้องป้อน
เอ๊ะ ไหน
เดี๋ยวแม่เช็ดให้แม่เช็ดให้ลูกแม่เช็ดให้ หนูไม่ต้องป้อนแม่แม่กินได้ แม่กินเองได้หนูกินเลย เออ
ยำ เอ๊ะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หนูต้องรู้จักคอยมั่งสิลูกใจเย็นเย็น
ผม กินน้ำ
แม่แม่ต้องกินข้าวอิ่มก่อน
กินน้ำ กิน